สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีน้องเพชรแล้วก็น้องกุหลาบนะคะ วันนี้พี่นุ้ยเดินทางมาส่งมอบเจ้า Navara Cab เอส แอล สีน้ำตาลแดง น้องระบุมาเลยว่าขอสีนี้นะคะ ขอเป็นสีนี้เลยนะคะ เรามาส่งกันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอีกแล้วนะคะ เป็นจังหวัดที่ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกไม่ต้องตื่นเต้นน้องเพชรเหมือนคุยกับพี่นุ้ยนะไม่ตื่นเต้นอยู่แล้ว
ครับครับผมไม่ตื่นไม่ไม่ตื่นเต้น
โอเค เป็นยังไงบ้างครับกับรถคันนี้
ก็ถูกใจผมมากครับผม แล้วก็แต่งได้ตามใจ
ใช่ไหม
เจ้าของรถครับผม แล้วก็สวย
ระบุมาเอง
แล้วก็พี่นุ้ยก็จัดให้เต็มที่ตามใจลูกค้า
บอกว่าอยากได้แบบไหนจัดให้
อยากได้แบบไหนก็บอกพี่นุ้ยได้
เนี่ยแหละค่ะ ลูกค้าพี่นุ้ยนะคะติดตามมา
<laughs> ครับผม แล้วก็ไฟแนนซ์ก็ง่าย ผ่านง่ายสามวันสี่วัน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ บอกคุณลูกค้าเลยว่าง่ายไหมคะ
ครับผม ง่ายครับผมสามวันสี่วันไม่เกินครับสามวัน
ขนาด ตรวจสอบอะไรปุ๊บจบเลย
ครับผม
ผ่านแบบสบายๆ
สบายสบาย
เนี่ยแหละค่ะ พยายามจะให้ลูกค้านะคะ บอกเองเลยว่า เวลาถ้าเราเข้าเงื่อนไขแล้วมันไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ยากเลยครับผมเขาให้เราทำตามตามเงื่อนเงื่อนไขเนี่ย
น้องลูก เนี่ยแหละค่ะ ไฟแนนซ์ก็วิ่งมาเซ็นถึงที่
ครับผม
นะคะ มาเก็บเอกสาร
เซ็นถึงที่
ถึงบอกค่ะ เข้าเงื่อนไขพยายามจะบอกทำไมลูกค้าบอกทำไมผมไม่ผ่านนู่นนี่นั่น
<laughs>
ถ้าเราเข้าเงื่อนไขก็จะอย่างที่บอกค่ะ เหมือนที่น้องเพชรบอกเลยนะกับน้องกุหลาบบอกมาถึงปุ๊บเซ็นตรวจสอบสองวันสามวันเสร็จผ่านนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอระบุสีนี้มาเลย เพราะชอบใช่ไหมคะ
ชอบสีนี้ครับผม เจ้า
สีนี้สีเดียวเลย
ครับผม
นะคะเพราะน้องระบุตั้งแต่ต้นเลยขอสีน้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
นะคะ สีอื่นไม่เอาเลยบอกขอสีนี้ <laughs> และจังหวะรถมีนะคะ
<laughs>
คันนี้ยังอยู่นะคะหกแสนเก้าพันราคาเดิมแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าราคาเก่าแทบจะหมดแล้วเหลือแค่บางสีเท่านั้น ยิ่งสีดำไม่ต้องหา เราจะพบกับสีดำในราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะคะ แต่ถ้าเป็นสีที่ที่ยังมีในสต็อกนะคะ ก็ยังมีราคาเดิมอยู่นะคะ ยังไงขอบคุณน้องเพชรน้อง
ครับผม
กุหลาบนะคะ เป็นลูกค้าที่เข้ามานะคะ มาเจอพี่นุ้ยนะคะ แล้วก็โทรคุยกันนะคะอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
ถ้าได้คุยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับคุณนุ้ยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณลูกค้าทุกท่านจากทั่วประเทศนะคะ
ครับ
เลยที่มอบความไว้วางใจให้พี่นุ้ยได้มาดูแลนะคะ ยังไงก็ฝากเจ้า Navara Cab เอส แอล สีน้ำตาลแดงนะคะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่นุ้ยก็จะมีส่งนะคะ พี่ออนที่โคราช สีนี้เลยค่ะ สีเดียวกันเลยนะคะ
อ๋อครับผม
ระบุมาเลยขอสีน้ำตาลแดง
ครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ